อ๋อม อรรคพันธ์เคลียร์ปมมีลูกแล้ว แม้อายุ 37 แต่ยังไม่ขอตอบเรื่องภรรยา เปิดใจหนุ่มอ๋องอรรคพันธ์พระเอกเบอร์ต้นๆของช่อง 7 ที่อยู่ในวงการบันเทิงมายาวนานถึง 13 ปี โดยเขาเองได้ให้สัมภาษณ์ว่า ตอนนี้ไม่คิดจะย้ายไปอยู่ช่องไหน เพราะมีความสุขที่จะอยู่ตรงนี้ ใครอยากไปไหนก็ไป ถือเป็นทางเลือกของเขา เพราะปัจจุบันมีทางเลือกมากมายขึ้น ส่วนเขาเองชอบที่จะทำงานกับช่อง จึงขออยู่ตรงนี้ไปก่อน ขณะเดียวกัน ล่าสุดได้มีข่าวว่าอ๋อมอรรคพันธ์ถูกวิพากษ์วิจารณ์เรื่องการแสดง ว่าแม้เล่นละครมานาน แต่ก็ยังเล่นแข็งเป็นท่อนไม้ เขาเองตอบว่าได้นำเอาคำวิพากษ์วิจารณ์มาเป็นแรงผลักดัน ขณะเดียวกันทางด้านความรักยังคงรอวันเจอผู้หญิงที่เข้าใจ แม้วันนี้จะมีอายุ 37 ปีแล้ว แต่ก็ยังครองตัวเป็นโสด ไม่มีข่าวกับผู้หญิงคนไหนเลยก็ตาม ถึงแม้ตนเองจะอยากมีภรรยาและลูก แต่เมื่อเห็นน้องสาวมีลูกก็คิดว่าน่ารักดี ซึ่งตัวเองตอนนี้ยังไม่มีก็คิดว่าไม่เป็นไร